ระวังทองคำจะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ไม่น่าจะในปีนี้แต่มีสิทธิ์ปีหน้า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค ดอท คอม เอส ซี บี เอ็กซ์ กลุ่มบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินชั้นนำระดับภูมิภาค
ระวังทองคำจะทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครั้งใหม่ไม่น่าจะในปีนี้แต่มีสิทธิ์ปีหน้า สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐนะครับ จนถึงนาทีนี้นี่นะครับสถานการณ์ของตะวันออกกลางที่ทุกคนก็เป็นห่วงเป็นกังวลว่าจะยกระดับความขัดแย้งขึ้นไปเป็นระดับภูมิภาคนี่นะครับถ้าดูสถานการณ์มาถึงนาทีนี้ต้องยอมรับนะครับว่าโอกาสจะเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาคเนี่ยผมว่าตอนนี้เนี่ยนะครับโอกาสอาจจะต่ำกว่าครึ่งหนึ่งซะเลยซ้ำไปแต่ก่อนหน้านี้กังวลกันมากเลยนะฮะเพราะว่าวันนี้เริ่มมีการเปิดนะฮะพรมแดนบางส่วนเพื่อให้การช่วยเหลือเชิงมนุษยธรรมเนี่ยเข้าไปในตรงบริเวณของฉนวนกาซาคือที่เราพูดสถานการณ์ตรงนี้เพราะมันจะเชื่อมโยงมาถึงว่าตอนนี้มันเหลืออีกประมาณสองเดือนครึ่งกว่าจะจบในช่วงสิ้นปีนี้ทองคำมากันอย่างชนิดที่หวือหวาจนกระทั่งหลายคนตกอกตกใจนะครับอย่างเมื่อคืนเนี่ยนะราคาทองคำก็ยังขึ้นต่อและเป็นการขึ้นสี่วันติดต่อกันเพิ่มขึ้นกว่าหกสิบดอลลาร์สหรัฐแถมเมื่อคืนเนี่ยนะครับเฉียดเฉียด สองพัน ดอลลาร์สหรัฐเดี๋ยวจะได้ว่ากันเรื่องนี้ต่อแต่ที่พูดถึงตรงนี้เพราะอะไรครับเพราะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในโลกและในอเมริกาเนี่ยนะครับได้เปิดเผยมุมมองของราคาทองคำในปี สองพันยี่สิบสี่ เร้าใจทีเดียวครับสำหรับคนที่เปิดเผยเรื่องนี้คือหัวหน้านักกลยุทธ์ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์ของธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co เนี่ยนะครับคือนายมาโก้โคลานวิก เขาเขียนรายงานเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์นะฮะทรัพย์สินที่ปลอดภัยที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เมื่อเทียบกับปัจจัยในปัจจุบันนะฮะสิ่งที่เขาเขียนออกมาเนี่ยนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ตรงการชี้เป้าว่าราคาทองคำปีหน้าเป็นยังไงและสองเดือนครึ่งสุดท้ายตรงนี้มันมีปัจจัยอะไรและควรจะลดการลงทุนประเภทไหนนะฮะประเด็นแรกที่น่าสนใจก็คือราคาทองคำในปีหน้าเขาให้ราคาเฉลี่ยแบบแต่ละไตรมาสออกมาสวยๆทั้งนั้นที่ผมบอกว่าสวยๆเพราะอะไรครับหนึ่ง เป็นมุมมองของราคาทองคำที่จะทำลายสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองพันเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐซึ่งเกิดในช่วงกว่าสองปีที่ผ่านมา น่าสนใจทีเดียวครับทำไมถึงกล้ามองขนาดนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ให้เสียเวลาเราก็ดูกันเลยนายมาโก้โคลาโนวิกนี่นะครับจากธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co ให้ราคาเฉลี่ยแต่ละไตรมาสไว้อย่างนี้ครับไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าจดไปเลยนะฮะ <laughs> ครับไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าทองคำเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐ คิดดูสิครับขนาดสามเดือนแรกปีหน้าเนี่ยให้เฉลี่ยมาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะฮะไม่ได้ต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย เลยอันนี้จดเอาไว้เลยนะฮะเป็นข้อน่าสังเกตไตรมาสที่สองขยับเป็น สองพันสามสิบ ดอลลาร์สหรัฐโอ้โห นี่เฉียดจะทำลายสถิติแล้วนะครับพอไปไตรมาสที่สามปีหน้าราคาเฉลี่ยเท่าไหร่ทราบนะ สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ทำลายสถิติเรียบร้อยเพราะของเดิมคือ สองพันเจ็ดสิบสอง นะไตรมาสที่สี่ของปีหน้า สอง พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับนี่คือมุมมองของธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co สำหรับการลงทุนทองคำส่งมอบทันทีคือราคา gold spot มันปกติแล้วราคา gold spot เนี่ยจะถูกกว่าราคาทองคำล่วงหน้าที่เรียกว่า gold future ขนาดลองทองคำ gold spot เนี่ยราคาเฉลี่ยเนี่ยยืนเหนือ สองพัน ตั้งแต่ไตรมาสที่สองจนไปเป็นราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นทองคำส่งมอบล่วงหน้า gold future จะสูงกว่าราคาเฉลี่ยที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นะฮะอีกไม่ต่ำกว่า สิบถึงสิบห้า ดอลลาร์งั้นท่านผู้ชมคิดไปเลยครับผมยังเสียวๆเลยนะฮะว่าปีหน้าเนี่ยราคาทองคำล่วงหน้า gold future ตามมุมมองอย่างนี้เนี่ยนะฮะอาจจะมีแตะ สองพันสองร้อย ดอลลาร์สหรัฐหรือเปล่านะฮะน่าสนใจทีเดียวครับว่าทำไมถึงกล้ามองอย่างนั้นต้องกลับมาดูว่ามันมีปัจจัยส่งจากฐานในปีนี้ไปสู่ปีหน้าเหตุผลคืออย่างนี้ครับขณะนี้เนี่ยการลงทุนในตลาดหุ้นของอเมริกาและตลาดหุ้นสำคัญทั่วโลกเนี่ยมีลักษณะของการตีมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นทั้งราคาหุ้นผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนหรือแม้แต่ค่าดัชนีหุ้นเช่นค่า พี อี ratio อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสูงเกินกว่าความแท้จริงหรือปัจจัยพื้นฐานของสถานการณ์ที่เป็นจริงนี่คือเหตุผลแรกแสดงว่าในวงการตลาดหุ้นนั้นมีราคาสบู่เกิดขึ้น คำว่าราคาสบู่ไม่ได้หมายความว่าราคาก้อนสบู่นะฮะหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นตัวชี้วัดค่าค่าดัชนีว่าแพงหรือถูกแสดงว่าตอนนี้ชี้วัดแพงเกินความเป็นจริงถูกไหมฮะประเด็นที่สองหน้าต่อที่น่าสนใจต่อไปนี่นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ สถานการณ์ความรุนแรงในภูมิภาคตะวันออกกลางนะฮะยิ่งจับสัญญาณของอิสราเอลยิ่งจะได้เห็นครับว่างานนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นการตัดสินใจที่จะไม่ให้มีกลุ่มฮามาสติดอาวุธเนี่ยเหลืออยู่แม้แต่คนเดียวในบริเวณฉนวนกาซาบนดินแดนของปาเลสไตน์ซึ่งถือว่าเป็นการประกาศท่าทีที่รุนแรงนะครับและไม่เคยเกิดขึ้นที่แบบในลักษณะว่าเป็นเชิงที่ดุดันในช่วงห้าสิบปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเขาประกาศอย่างนี้แสดงว่าเหมือนอย่างที่นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูเนี่ยนะครับเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยพูดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลังจากที่นายกรัฐมนตรีริชีซูนักของอังกฤษไปถึงอิสราเอลเขาพูดแถลงร่วมกันเลยว่านี่คือสงครามที่ยาว long war นะฮะหมายถึงสงครามที่ยาวต่อให้จะมีการเปิดความช่วยเหลือทางด้านมนุษยชนนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมีการปลดปล่อยนะฮะหรือว่ามีการปล่อยตัวประกันแต่เป้าหมายของเบนจามินเนทันยาฮูขณะนี้คือถอนรากถอนโคนไม่เหลือแม้แต่คนเดียวที่เป็นกลุ่มฮามาสติดอาวุธนะฮะนี่คือประเด็นที่สองสิ่งที่น่าสนใจต่อไปเนี่ยครับก็ปรากฏว่าตรงนี้แหละคือจังหวะในการที่ควรจะเข้าลงทุนอย่างเหมาะเจาะเหมาะสมแต่ราคาเหมาะหรือเปล่าอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะครับความสามารถแต่ละคนคือจังหวะโอกาสใช่เพราะตอนนี้สถานการณ์ความตึงเครียดรุนแรงขยายขึ้นเป็นระดับภูมิภาคหรือไม่ ยังไม่มีใครรู้แต่ว่าตึงเครียดใช่รุนแรงมีมาแล้วแต่ระดับความตึงเครียดภูมิภาคซึ่งมีหลายฝ่ายเข้ามาร่วมสนับสนุนทั้งถือตรงถืออ้อมนี่เป็นสิ่งที่เขากำลังมองกันนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่นะฮะแต่ว่าพัฒนาการของสถานการณ์มาถึงขณะนี้เข้าสู่วันที่สิบห้า เพราะว่าเริ่มยิงกันตั้งแต่เจ็ดตุลานะฮะแล้ววันนี้เราอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดตุลาเนี่ยเข้ามาได้สิบห้าวัน สิบสี่ สิบห้าวันเนี่ยนะครับเรายังเห็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบริเวณฉนวนกาซาเป็นหลักและแต่ละฝ่ายที่เข้ามาสนับสนุนทั้งตรงทั้งอ้อมยังไม่เปิดหน้าตักชนิดที่แบบว่าชนอย่างรุนแรงมีการส่งสัญญาณขู่แน่นอนใช่นะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือธนาคาร เจ พี Morgan Chase and Co ก็เลยบอกอย่างนี้ครับถ้าเป็นอย่างนี้แนะนำให้ถือเงินสด แล้วไปเพิ่มการลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์ซึ่งหนึ่งในนั้นคือทองคำนะฮะนี่แนวคิดเข้ามาอย่างนี้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นด้วยสองปัจจัยอย่างนี้คือการตีมูลค่าของสินทรัพย์ราคาหุ้นและการเคลื่อนไหวของดัชนีหุ้นในตลาดหุ้นสหรัฐและตลาดขนาดใหญ่สำคัญของโลกแพงเกินความเป็นจริงสองความขัดแย้งรุนแรงอาจจะยกต่อไปจนถึงปีหน้าซึ่งน่าสนใจนะครับ นอกเหนือจากให้เพิ่มเงินสดและไปลงทุนในสินค้าโภคภัณฑ์แล้วนี่นะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า โอกาสนะครับในการที่จะไปลดการลงทุนหรือว่าที่เรียกว่า underweight ในสินทรัพย์บางประเภทเนี่ยเขาให้ลดการลงทุนในส่วนที่เป็นพวกตลาดหุ้น นี่คือ เจ พี Morgan พูดชัดเจนอย่างนี้เลยนะฮะในขณะที่ไปเพิ่มเงินสดและก็ในสินค้าโภคภัณฑ์สิ่งที่มองต่อไปก็คือว่าราคาทองคำจะจากนี้ไปนี่นะครับจะวิ่งระยะยาวระยะสั้นกันแค่ไหนแม้ว่าเขาจะไม่ให้ราคาปลายปีของปีนี้ในแง่ของมุมมอง เจ พี Morgan เนี่ยนะฮะแต่ท่านผู้ชมสังเกตไหมฮะ ถ้าราคาเฉลี่ยไตรมาสที่หนึ่งปีหน้าเขาให้มา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เฉลี่ยนะฮะนั่นแสดงว่าราคาฐานต่ำสุดเนี่ยยากที่จะต่ำกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งนาทีนี้เนี่ยนะครับเมื่อคืนเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดสำหรับทองคำโลกหน้านะฮะดังนั้นแสดงว่าในปีหน้าเนี่ยนะครับนอกเหนือจาก ลด ลงทุนหุ้น กับเงินสด ซื้อทองต่อ มูลค่าของตลาดหุ้นในอเมริกาและที่สำคัญอื่นๆนั้นอาจจะมีการไต่เพิ่มขึ้นสูงไปอีกด้วยความคาดหวังนะฮะว่าจะต้องทำกำไรให้ได้ท่ามกลางต้นทุนของดอกเบี้ยที่สูงและข้อจำกัดทางการทางการเงินที่สูงนะครับสิ่งสำคัญต่อไปนี่นะครับที่เขามองก็คือว่าปัจจัยอื่นที่มันจะทำให้สภาวะเนี่ยกลายเป็นปัจจัยลบในภาพรวมแต่เป็นปัจจัยบวกของทองคำที่เข้ามาเสริมนะครับแม้ว่าจะไม่ใช่ปัจจัยหลักก็คือตรงนี้ครับหนี้เสียของสินเชื่อผู้บริโภคในประเทศที่พัฒนาแล้วมันจะเพิ่มสูงขึ้นอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่อัตราดอกเบี้ยสูงนะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าหนี้สาธารณะของอเมริกาตอนนี้ก็ถือว่าสูงอยู่อันดับต้นๆของโลกหนี้ครัวเรือนบัตรเครดิตของคนสิ่งสำคัญต่อไปตรงนี้ก็เลยต้องดูครับว่าจะมีแนวโน้มของบริษัทเอกชนนั้นล้มละลายอีกหรือไม่ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เป็นองค์ประกอบทำให้ราคาทองคำในปีหน้าวิ่งสูงกันขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครจดทันหรือไม่ทันกับราคาเฉลี่ยกลับไปดูย้อนหลังนะครับนะอย่าลืมกดไลค์กด follow กดแชร์เพจ Facebook BTimes ของเรานะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง YouTube BTimes และไปกดหัวใจกด follow กันต่อที่ TikTok ของ BTimes ด้วยนะครับ